สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภู ชาแนล นะครับ นี้เราก็จะ ไป ดูรอบๆนะครับ ของกกอกนะฮะ ว่าใครทำยังไงที่ไหนยังไงบ้างนะ ในช่วงเวลานี้นะ เอฟ ซี เราก็ไปเดินไปดูกันนะ เอฟ ซี ผมต้องทำคลิปเนาะนะครับ เพื่อ ที่จะมีคลิปลงนะ เอฟ ซี ตอนนี้นะครับมีแค่สองคลิปเองนะฮะ โอเคนะครับ เราก็จะพา เอฟ ซี ไปดูเรื่อยนะ เอฟ ซี ตอนนี้เนาะ ว่าเป็นอย่างไร เงียบเหงาขนาดไหนกกอกนะครับ ก็จะ ทุกคนก็ได้ทราบอยู่นะว่าเป็นอย่างไรเนาะ เหมือนฝนจะตกเลยนะ เอฟ ซี แมลงปอบินว่องไวว่องไวไปมานะฮะ เนาะ ลลี่กำลังทำกับข้าวอยู่ นะฮะ